อ่ามันล็อกฉันบอกจะมีใครช่วยฉันได้บ้างเนี่ยอ่านายช่วยฉันด้วย Skibidi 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 เอาละยา เออ เอาละ โอ้ย พลาดอีกอะ เอาละคราวนี้ฉันเอาจริงแล้ว เออ เคลงไปแล้ว เคมันลงไปแล้ว เออ ลงไปอีกตัว ลงไปอีกตัว เอาละตัวต่อไป เอาละ เออ เอาละนายทำใจดีๆไว้นะ อือ อุ้ย เอ้ยแสดงว่าฉันก็สลัดได้แล้วนี่ นี่น่ะ เอาสลัดได้แล้วเออ แกตาย แกตาย เอาละพวกเราชนะแล้ว เอาล่ะแต่มือฉันหัก ไม่เป็นไรนายเอ้ย เอ๊ะฉันรู้สึกแปลกๆแล้วเนี่ยเออ Skibidi dum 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 yes yes dum yes ชิบหายแล้วนาย ฮัลโหลนาย Skibidi อ้าวนายโดนแฮกแล้ว Skibidi dum dum deep deep เอ็นเอ็นมาบุกบู Skibidi Skibidi เอ็นเอ็นมาบุกบู Skibidi เอาละ ฉันอะต้องทำให้มัน ตายได้ นายถอยไป ถอยไปฉันจัดการเองเดี๋ยวฉันจะทำให้นายได้สติครั้งแล้วกันนะ แต่ฉันมีเรื่องต้องทำอยู่ เอาล่ะ เอ้ยฉันก็สู้มันให้ได้ยา ซีบีดีดอมดอมดอมยา โอ้ย โอ้ย สกิปดีดอมดอมดีบดิบ เอ้านายพุ่งมาเสียสละชีวิตนายเหรอ เออ เออ โอ้ สกิปดีดอมดอมดอมนี่เลยไม่ใช่เออ โอเคได้สติกลับละ ฉันไม่มีกระสุนแล้วแต่ฉันก็จะสู้เพื่อชาติและโลก เอาล่ะ ตาย ตายก็ตายเอาล่ะ เอ้ย เจ็บตาย เอาละฉันลืมเอานั่นมาแต่เอาละ เอ้ย ฉันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร เอาละนะ เอาล่ะ ฉันรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยอยากให้ใคร ใครรู้ แต่ฉันก็ต้องทำ พวกแกตาย ตาย พวกแกตาย เอาล่ะ ฉันมาถึงตรงกลางของมันแล้วอ่ะ เอาล่ะนะ ฉันมาถึงตรงกลางของพวกมันแล้ว ปูม คือเหือ เอาล่ะซอมบี้อย่างพวกเราไม่มีใครสามารถกำจัดพวกเราได้ <laughs> เพื่อ